สตูตอนนี้เออผมก็ได้ทำสตูแล้วแล้วก็ ไม่รู้จะให้ใครแดก ลองแดกก่อนแล้วกัน
เอาไปผิวหนังหมาป่า
อ่ะฮะ อู้ แจ๋วมากเลยสตูนี้
การกูได้ของเพิ่มเอาไหม
เดี๋ยวนะกูขอลองแรกก่อน เบ็ดตกปลาห่อกระสุนไรเฟิล
เออเหมือนกัน นี่ไงหน้าไม้มา ฮัลโหลกัน
ไอ้เหี้ยกูโดนจมูกกูโดนไม้ดับ <laughs> กูกำลังบ่นเลยอ๋อแม่งเอ้ยเหี้ยแม่งมาแล้ว กูหลบก่อนเลยสัตว์ มาไหน มาแล้ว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  นู่นนู่นนะไม้นะไม้ยิงก่อนเลยสัตว์ยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย
การหลัง
ยิงก่อนเลยสัตว์หน้าไม้ล่วง หอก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 กูอยู่ไหน เออเออจิ้มแม่งจิ้มแม่งจิ้มแม่ง
โอ้ โอ้การดูเลือด
มึงไปแดกข้าวเลยเจ
การดู
มึงไปแดกข้าวเลย
ไม่ได้มันต้องค่อยๆเพิ่มไอ้เหี้ย
นี่ยากแม่งเลยสัตว์โอ้ตังเจ้า ตอนนี้อ่าเรดาร์ทำอะไรได้ teleport telepat
ไว้กู กูขอนี่ก่อนเลย
อะไรอะ เอาอะไรไป
เอ่อ ที่ทำน้ำมัน
ที่ทำน้ำมัน อ๋อเราผลิตน้ำมันได้ด้วยเหรอใช้อะไรอะใช้อะไรบ้างอะ
ก็ต้องเป็นเชื้อเพลิงจากไม้ มันบอกว่าชีวภาพ
ไอ้นี่เปล่าถ้าเชื้อเพลิงจากไม้มันหมายถึงเอ่อไอ้นี่เปล่าน้ำจากไม้เนี่ย
มันบอกเอ่อเชื้อเพลิงชีวภาพ
เชื้อเพลิงชีวภาพคืออะไรอ่ะ
ไม้ไง
เอาไม้ไป
ชีวภาพอะ
เอาไม้ไปทำนี่เหรอ
น้ำมัน จะจะได้เนี่ยเชื้อเชื้อเอ่อเชื้อเพลิงชีวภาพ
อ๋อ คูณสอง เข้าสู่วันที่สิบสองแล้วผมก็เลยมานั่งตักปลา เพื่อที่ว่า เราจะได้มีอะไรกินโอ้เราได้กุ้งตัวใหญ่สีแดงครับไม่ใช่ปลานะกุ้ง
โอเคเพิ่มปริมาณ ชิ้นที่จะได้
ผมก็ยังจะตกปลาเรื่อยๆ
โอเคดีกว่า
อะไรดีกว่า
ตัวเดิม ดีกว่าไม้ใส่ไม้เปล่าๆไปไง
คืออะไรคือเชื้อเพลิงดีกว่าเดิมเหรอ
ใช่ ไอ้ยมีที่ขุดเจาะน้ำมันด้วยกัน
แพงก็ล่ะ
กูต้องหาไม้มาอีก
ผมก็ตกปลาจนได้ประมาณแปดตัวเข้าสู่วันที่สิบสองแล้ว เฮ้ย
ครับ
เจ๊ทำสตูเนื้อได้ ไม่ต้องย่างอย่างเดียว ไม่ต้องทำผักอย่างเดียวก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าอาหารทำได้หมดเลย ได้แล้วสตูเนื้อสัตว์ครับผม โอเค
แล้วว่าแต่ กับดักมึงนี่เนื้อเนื้ออยู่ตรงไหน
นี่ไงใกล้บ้านเลยเนี่ย
ไม่มันมีเนื้ออยู่วางอะ
เออเออ เก็บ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  ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บของแล้วก็บริหารของให้มันดีๆปัญหาตอนนี้ของเราคือไฟ เราต้องเอ่อเราต้องการไฟแล้วก็แหล่งจากไฟมากกว่านี้ซึ่ง ไม้เราไม่น่าพอในการใช้งาน ต่อตอนตอนนี้ผมก็คงต้องหาไม้อย่างเดียวทำได้ทำได้ที่แค่หาไม้เอาเวรเลยไปไกลเหลือเกิน ผมก็คงต้องหาไม้และทำทุกอย่าง โอ้ยอย่าเอามาไปขี้เลยสัตว์ ปูดปูดปูด เย้ย กู
อย่างน้อยก็มันได้เยอะกว่าไม้ปกตินะ
เออยังดี แต่มันออกมาแบบปูดปูดปูดเลยนะ ใกล้มืดแล้ว
กูว่า
โอ้ยกบ ผมเห็นนกฮูก
โอ้ shit
ในวันที่สิบสองนี้ผมเห็นนกฮูกแล้วก็เออลมมัน แรงมากแล้วก็ เหมือนจะเป็นลมหนักเอ้ยเดี๋ยว มันก็เอาอ่าอาหารไปย่อยได้นี่หว่าเจ เรียบร้อยตอนนี้เออแบบเราไปไกลมากขึ้นแล้วแจ๋วเลย ขอดูเออเด็กคนที่สองหน่อยนะ หายไปเด็กคนที่สองอ่ามีปลาหมึกอ่าเขาเดินไปแถวเขาเล่นแถวนองน้ำนองน้ำแล้วก็มีกวางโผล่ขึ้นมาเอากวางจับตัวเข้าไป
แหว
ต้องใช้กุญแจดอกสีน้ำเงิน
What the fuck?
ตอนนี้ผมมาปรุงอาหารให้เจแล้วเจมันจะได้แดกแล้วก็ไปไปสักที ผมเริ่มเบื่อขี้หน้ามันเต็มทนแล้วเพราะ
โอ้ยสัตว์
อาหารกู <laughs> อาหารผมหาแล้วก็ทุกอย่างเลย ผมว่าผมจะทำชั้นวางของชั้นเก็บของแต่เจจะทำอย่างอื่นไหมไม่รู้เพราะว่าเราต้องปรึกษากัน
ทำไปก่อนเลย
เอ้ย โอเคมันมันมันบอกงี้แล้วกูก็ทำเลยแล้วกัน ชั้นวางของใช้เหล็กสองอันโอเคครับ เอ่อโอเคเรียบร้อย ผมจะวางชั้นวางของไว้ตรงนี้แล้วก็จะกะว่าจะเก็บอ่าพวก ของที่ต้องใช้แลกนะ อ่าเช่นตีนกระต่ายอะไรพวกนี้ อ่าฮะเก็บได้แล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับกุญแจกบ เยอะชิบหาย ผมว่าผมจะไปผจญภัยสักหน่อยเพราะ เจมันผจญภัยไปตั้งเยอะแล้วเราก็มีปืนแล้วมีอะไรแล้วก็ ระวังหมาแล้วกัน เอ้ากบ
มันก็มีหอกนะมึงเดินรอบตัวมันก็ได้
โอ้ย แต่ไอโอ้ยเฮีย
<chuckles>
ไออะไรวะ โอ้ยกบเวน กบมันเดินรอบตัวไม่ได้ไอ้กบอะ
กบมันลิ้นล็อกเป้า
เออลินล็อกเป้าเฮียแม่ง wallhack โอ้ผมเจอเอ่อถ้ำบางอย่างผมคงต้องลงไปอ๋อนี่คงจะเป็นถ้ำของเด็กคนนั้น เด็กคนแรกที่เราช่วยไว้โอ้แจ๋วมากแล้วก็มีกล่องสมบัติตรงนี้ วันที่สิบสี่แล้วเรา คืบหน้าไปมากเลยโอ้ขวานแจ๋วก็คงต้องเก็บไปแล้วนะ ลากไปเลยก็ได้กูทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่เอามาสิเวน วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากคงมีประมาณนี้ นะ เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยแล้วก็ ตอนนี้เหมือนผมไม่มีอะไรจะทำเลยนั่งรอเจจัดของอะไรต่ออะไรรอเจ และทันใดนั้นเขาก็กลับมาพร้อมกับของสิ่งนี้ครับ เจกลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับของ เอ่อแน่นอนครับผมก็โอ้เฮียแม่งออกมาเป็นขี้กัน <laughs> สัตว์เอ้ย What the fuck ผมว่าวันนี้เราน่าจะทำเอ่อ เรดาร์ไหม เรดาร์ทำอะไรได้ไหมอะไม่รู้อะ
หาเศษเหล็ก
อะไรนะ
หาเศษเหล็ก
หาเซเล็กเรดาร์นะ
เออไม่อ่านเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้อ่าน หลังจากที่เจเอาของมาให้แล้วผมก็รู้สึกว่าเออ มีแต่อะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็เดินไปเดินมาอยู่แถวแถวแคมป์จนมันมืดนะ เออเฮ้ยเจ้าหนูเออ อยากจะถามตรงๆนะว่า ทำอีท่าไหนให้โดนกวางจับได้ไอ้กวางผีนั่นน่ะ ไม่รู้ครับถามพ่อกูดูเอ้ากวนตีนไอ้เด็กเหี้ยนี่ไม่น่าช่วยมันเลยเจ
ตบ <chuckles>
ตบแม่งเลยสัตว์
A few moments later.
โอ้แล้วก็นั่นกวาง เอ้ว กูเกลียดเสียงกวางเฮียนี่มากเลย เจมาทำหลังมึงอะ เอล
<laughs> กูกูเป็นไฟฉายไอ้สัส
เอล เอล เดี๋ยวระวังเอล เอล เอล
<chuckles> โคตรรังแกไอ้เหี้ย
เอล เอล เสียงแม่งโคตรหลอนหัวเอล เอล อ๋อวันที่สิบห้าครับวันฝนตก วันนี้เออดูเป็นจะเป็นวันที่สดใส ก็เฮียแล้วฝนตกขนาดนี้เอาเฮียอะไรมาสดใสก่อนข้อมูล ข้อมูลเจ ข้อมูล พ่อค้าอ่าขนสัตว์มาถึงแล้ววันนี้โหเฮียมาก
แล้วสิ่งที่มึงอยากได้ไอ้เหี้ยขน
มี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 อันหนึ่งอะ
หมาป่า ไม่ไม่ใช่หมาป่าธรรมดาอัลฟา
หมาป่าอะไร หมาป่าดำมือ
หมาป่าดำไอ้เหี้ย
หมาป่า เย้ย จะเอาหมาป่าดำ เอ่อตอนนี้แถวๆนี้โอ้เหลือบ้านตรงนั้นหลังหนึ่งผมว่าต้องลองลองไปค้นดู บ้านใกล้ๆตรงนี้เหรอเอาเดี๋ยวกูเดินไปไหนกูเนี่ย เดินหาทุกอย่างหาทุกสิ่งมาแล้วก็เจอบ้างไม่เจอบ้างอะไรบ้างต่ออะไรบ้างโอเค มันจะเป็นตรงนี้นะอ่าที่เห็นในแบบ แผนที่บอกอะไรบางอย่างเราได้ไม่ชัดเจนและได้ไปหมดโอเคไอ้สัตว์กูเจอแผนอ่ากูเจอ หอคอย ไม่มีกล่องเหรอวะมันต้องมีกล่องดิ โอเคไม่มีก็ช่างแม่ง เออผมว่าจะไปทางนู้นสักหน่อยวันนี้ว่าจะไม่เก็บไม้จะไปเก็บพวกผักพวกอะไรพวกนี้แทน เอ่อนี่นี่เหมือนจะเป็น ช่างแม่ง โอ้โหหมา โอ้ยหมากัด โอเคเก็บหมาเก็บอาหาร ของที่ต้องใช้แลกมันมีค่านะครับก็เก็บเก็บไว้โอ้ยเหี้ย โอ้ย โอ้ย ผมกำลังจะตาย
<unintelligible>
ผมว่าผมไม่รอดแน่
วิ่งกดชิปวิ่งกดชิปวิ่ง
ผมต้องรีบวิ่ง หนีจากตรงนี้โอ้กบทั้งหมาทั้งกบไอ้เหี้ยกูเกลียด กูเกลียดทั้งหมาทั้งกบเลย มันเป็นวันที่ชิบหายและฝนตกมันเปียกมากแล้วผมเลยไม่รู้จะทำอะไรต่อออกไปหาอะไรทำก็เจอแต่ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเลย กลับไปทำอาหารทำซุปต่อดีกว่านะครับ อุ้ยซอสซุปร้อนๆนะครับก็ อร่อย ซุปสองหม้อทำให้เลือดเลือดคุณเกือบเต็มได้แต่ก็คุณก็ต้องมาแดกอาหารด้วยดี เอ่อผมว่าวันนี้จะต้องวางแผนดีๆกับเจแล้วก็ไปตามหาเด็กคนที่สองกัน วันที่สิบหกแล้วไม่มีความคืบหน้าเหมือนเด็กคนแรกเลยไอ้เหี้ยเจต้องไปหาให้เจอ เอ่อ ผมไม่รู้ว่านี่เป็นฝันร้ายของผมไหมนะแต่ผมเห็นนกฮูกสีขาวมาหลายวันแล้วก็ ไม่รู้มันจะสื่อถึงอะไรเหมือนกันนะ วันที่สิบหกแล้ว
โอ้แล้วมันอยู่ข้างๆกู
อะไรวะ
นก
แล้วนกมันทำอะไรได้ ทำร้ายเราอะ
ก็ก็ห้ามห้ามห้ามขยับไง แต่กูโดนหมาไล่เนี่ย
มันทำร้ายเราอะ
จะทำร้ายดิ
เฮ้ย ผมรู้สึกร้อนนะบางทีก็
Run
คิดอยู่นะว่า
away Run away
ผมจะเป็นบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะผมได้ยินเสียงอะไรต่ออะไรมัน เต็มไปหมดเลย ณตอนนี้นะ เจ้ยเฮีย มึงเลิกผลิตขี้ดิเจ
ใช่ไหม แล้วเนื้ออะไรเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ผมได้ยินเสียงนกฮูกมันน่ากลัวมากแล้วก็ ทางที่ดีเราไม่ควรจะอยู่
เช้าแล้ว
อยู่ใกล้อยู่ห่างๆออกจากไฟ โอเคผมว่าผมจะเดินขึ้นไปแถวแถวทางซ้ายหน่อยหาของ มีของเยอะมากเลยอยู่ที่อยู่ที่ผมยังหาไม่หาไม่เจอแล้วก็ อันตรายเยอะแยะเหมือนกัน
กูยังไม่ ไม่เห็นที่เด็กอยู่เลย
ข้อมูลเออมีเอาเชียร์แม่งก็จะบุกบ้านกูอีกแล้ววันที่สิบแปดนี้ แต่ก็เราพร้อมพร้อมรบเสมอครับตอนนี้เรามีของแล้วอะไรแล้วปืนผมก็มีแล้ว แล้วก็แน่นอนเจมันก็มีปืนเหมือนกันครับเอ้านั่นโอเคเจอเด็กเก็บเลย ดอกไม้เหล็ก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 โอ้ผมรู้สึกว่าผม เย้ยหมาเฮีย หมาต้องอ่าวนรอบโดยการวิ่งเอาอะ
ก็ล็อก ล็อกไว้ แล้วก็ถือหอก แล้วก็วิ่งเดินรอบข้าง ๆ โจมตีจากตัวข้าง ๆ มันอะ
เดินวนอย่างเดียว
โจมอย่างเดียว อยู่ห่าง ๆ มันหน่อยอะ
ผมเจอผ้าพันแผลแล้วแจ๋ว ผมเจอผ้าพันแผล
แต่อย่าไปสู้กับมันดีกว่า
เออก็ไม่อยากสู้หรอกไอ้เหี้ย กูวิ่งวนเอาเพราะรู้สึกว่าเดินแม่งจะช้าไป อะไรอะกล่องเมล็ดพันธุ์อ๋อ เก็บเก็บเก็บโอเค ปลูก เออปลูกต้นไม้ เอ๊ะ เม็ดที่อะไรตกใส่มือเนี่ย ปลูกดอกไม้ทั่วไปที่พื้นที่อ๋อ กูสามารถปลูกดอกไม้ทั่วไปได้เหรอวะแล้วดอกไม้ไปทำอะไรได้ โอเคเจอเหล็กแล้วผมต้องการเหล็กอย่างมากตอนนี้เก้าอี้ไม้ก็ไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้แต่ คงไม่ได้ใช้ไปทำเชื้อเพลิง ผมอาจจะเอาไปทำ เฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านไม่โอ้ไม่ไม่ผมมันเป็นความคิดโง่ๆเฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านอะไรกันไม่มีหรอกโอเคผมเจอกล่องหีบสมบัติแล้ว ผมอาจจะไม่ค่อยได้ออกผจญภัยเท่าไหร่เพราะผมเป็นคนที่ต้องดูแลไรเฟิลโอเคแจ๋ว
<chuckles> ดูแลแล้ว <chuckles>
ผม
มันหมายความว่าไงวะ <chuckles>
ผมเป็นคนที่ต้องดูแลบ้านแล้วก็สถานที่ต่างๆส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่จัดสรรและทำการ จัดเก็บบ้านทำให้มันเรียบร้อย ส่วนมากพวกไอเจหรือไอโดงถ้าเกิดมาเล่นด้วยกันมันจะไปเป็นคนหาของให้ผม แต่ผมเองนั้นก็ต้องไปจัดการบ้าน ครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นั้นโอ้หนังหมาแจ๋วเลยเก็บ โอเคโอ้ลูกปืนเก็บมาหน่อยก็ได้นะเก็บมาเอาเก็บไม่ได้โอเคงั้นไม่เป็นไรฉันจะลากไป อ่าปืนเก่าๆนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะ ทำอะไรเหี้ยอะไรไม่ได้เลยพี่ ผมว่ามันน่าจะทำอะไรสักอย่างได้แน่นอนมันทำไม่ได้เหี้ยพี่กูก็คอมเมนต์บอกมันอยู่ไอ้ควาย กูพูดดักไว้ก่อนเลย โอเคครับตอนนี้วันที่สิบแปดกำลังจะมืดแล้วผมว่าผมต้องไป ที่บ้านแล้วเออตอนนี้อาวุธครบมือเลยนะก็ พร้อมรบสุดๆและ มีไรเฟิลมาด้วย ผมจะใส่หาเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ใส่ใส่แม่งไปก่อน เก็บเก็บมา อ่าแม่งมาแล้วชนพื้นเมืองที่พร้อมจะล่าเราตลอดเวลาและจับเนื้อเราไปแดก เป็นอาหาร เอาก่อนอื่นก็ขอแดกเลยนะขอแดกก่อนนะ แดกก่อนนะแดกก่อนนะ โอ้เชี่ยแล้วแม่งมีหน้าไม้ ยิง ยิงโอ้เวนเอ้ย เอาไอ้เวนแม่งมาจิ้มกู เอ้ยเอ้ย โอ้เชี่ยแล้วเจกูกำลังจะตายเออยิงแม่งเลย ขอบคุณมากเจ
โอเค
เจ๋ว อ้า
กูเห็นคนแตก
กูพลาดแผลกูพลาดแผล อ่า จะกลับก่อนจะกลับก่อนค่อยค่อยค่อยจุกกู สู้ระยะประชิดไอ้พวกนี้มันไม่คุ้มหรอวะ ไม่ work หรอวะ
ไม่ ก็ work นะแต่
สู้ไงอะ
รู้ยังอะ
เออรู้ละมัน จุกกูที มึงต้องถือ
ไม่ไม่ต้องถือ
มันถือ
อ่าเหี้ย
เจไอตัวข้างหลังมันมันมันจะเดินหนีแล้วเจข้างหลังมันจะเดินหนีมึงแล้วเจ ดูนั่น
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเอาไปไหนมึงมึงไม่ต้อง
จะหนี
เข้าไปเลย <chuckles>
เฮีย
มามามาก่อเรื่องกับกูแล้วจะไปไหน
เอ่อวันนี้วันที่สิบแปดโอ้มีคนขายของมา จะเอาอะไรไม่ทราบ
เอ้ยเหมือนมันเป็น ของตกแต่ง
ฮะ
มันใส่มันใส่ไปได้ปะวะ
ลองดิ เออนั่นแหละคำตอบ
สัตว์
ผมจะพยายามวางต้นไม้ให้มันชิดๆกันไว้โอ้ตอนนี้เจโอ้ว้าว
เต็ม
ไม้เราเต็มแล้วแล้วไงต่อ
ก็ก็ต้องน่าจะไปหาเด็ก สำรวจ
โอเค ไม่ใช่ปัญหาแล้วทีนี้ ปัญหาคือเราต้องหาเด็ก
เออแต่กองไฟมันไม่ลดแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันเหมือนไม่ลดอะ
ไม่เคยเล่นมาถึงขนาดนี้เหมือนกัน
ไม่ลดเลยเหรอ หรือหรือมันลดช้า
รถช้าเปล่า
น่าจะ
สามสิบยี่สิบอ่ะกูอัพเรียบร้อย
อ๋อศัตรูมันอยู่ในมือ
เดี๋ยว สัตว์กดผิด โอเค auto craft เรียบร้อยต่อไปใช้ห้าสิบเลยว่ะเฮียเอ้ย มีอะไรอะ เตียงยักษ์ ที่เก็บกระสุน การขุดเจาะน้ำมันโอ้ นี่น่าสนใจนะ แท่งขุดเจาะน้ำมัน ตอนนี้เอ่อ สภาพเอ่อการทำงานของเราดีขึ้นมาก ผมได้ยินเสียงเวนี่ตลอดเวลาเลยแล้วก็อ๋อแม่ง ทำให้ผมเหมือนจะเป็นบ้า
เอ๊ะ ไปละ
อะไร มึงลากเพื่อนไปด้วยเหรอเจ เฮ้ยอะไรอะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
อะไรไม่รู้แต่แต่สิ้นไปแล้ว
เฮีย อะไรอะ อ้าวเป็นอาหารละไอสัตว์ แคมไฟลดนะแต่ลดน้อย อ่าอีเวนเลยออกมาออกมาโอเค วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแล้ว ผมกลัวเสียงเฮี้ยนี่มากเลยไม่รู้เสียงเฮี้ยอะไร เออเมนูวันนี้ผมทำสตูเนื้อสัตว์ ที่เราไปหามาได้ ให้พวกเราเก็บไว้แดก ซึ่งมันน่าจะคุ้มกว่าการที่เรา ทำสัตว์ ย่างสัตว์อะไรพวกนี้นะผมเป็นในความคิดของผมนะ อาจจะเป็นอย่างนั้น แน่นอนครับกระต่ายก็ยังเป็นสิ่งสำคัญเราอาจจะต้องใช้ตีนกระต่ายอีกในอนาคต หรือเปล่า
ไม่เออได้ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้เอ่ออยู่ตรงณที่ไอ้เมืองหนาว
ไม่หรอ อ๋อเมืองหนาว ตอนนี้ผมว่าจะออกไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือบวกเฉียงใต้นิดหน่อย ไปหาของแล้วก็ เดินห่างจากบ้านบ้าง อาจจะมีอะไรดี รอเราอยู่ อ่ะนี่ไงพูดถึงปุ๊บก็เจอเลยเหล็ก เหล็ก เหล็กเหล็ก แล้วก็ เสียงหมา ที่แม่งจ้องจะแดกผมตลอดเวลา ผมต้องคอยมองไว้แล้วก็โอ้ทางนั้นมีบ้านเจ๋วเลย โอ้ได้กล่องเมล็ดพืชแล้ว รู้สึกดีไหมเหรอก็ไม่นะ อาจจะดีกว่านี้ถ้าเกิดผมได้กลับบ้านกับเด็กๆวันนี้วันที่ยี่สิบสอง แล้วก็โอ้หนาวเหี้ยๆเลยกูหนาวไอ้
อ๋อจบแล้ว
อายุหิมะ เราต้องหาเชือกมาใส่ แล้วกูยังไปไม่ถึงตรงนั้นเลยเว้ยได้ หนาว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  ต้องอยู่ใกล้กองไฟไหมเนี่ยแต่อากาศอย่างเงี้ย
จะเหลือเหรอครับ
เหี้ย โอ้ย วันหิมะตกแม่ง โคตรจะแย่เลยสำหรับผม มันทั้งหนาวแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเราออกไปไหนก็ไม่ได้ ผมได้แต่ทำซุปสตูเนื้อสัตว์ไว้ ผมกะว่าวันนี้ผมจะออกไปหาเด็กอีกคนหนึ่งที่ รอเราอยู่ เขาจะเป็นตายร้ายดีหาที่อะไรก็แล้วก็แล้วแต่ก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เราติดอยู่ที่นี่แล้วก็ ติดกับ พายุหิมะ ซึ่งหนาวควยจะแข็งแล้วหนาวจนควยหดแล้วเนี่ยเฮียเอ้ย เรามีซุปสตูเนื้อเยอะมากแล้วก็เออ เนื้ออีกบานเบอร์ที่เฮียเจวางไว้ตรงนี้แล้วมันกำลังจะมืด
อ๋อเก็บไม้ไว้แห้ง
ฮะ
อ๋อ
อะไรวะ
ไอ้ไอ้ที่มันอะไรนะตากไอ้นั่นอะ ไอ้ที่เก็บ
อ๋อเก็บไม้เปียกน้ำอ่ะนะ
เออ
รอแห้งอะนะเข้าใจอยู่ ว่า ทำที่ขุดเจาะน้ำมันดีกว่าต่อไป ค่ำคืนนี้คงผ่านไปได้ดูดีขอให้เป็นอย่างนั้นนี่ก็ก่อนที่ยี่สิบสองแล้ว เราต้องตามหาเด็กอีกคนหนึ่งพรุ่งนี้ผมจะไปตามหากับเจปฏิญาณตนไว้อย่างนั้นเด็กต้องรอด
แต่ยังเรายังไม่รู้ตำแหน่งละ ของเด็กเลยนะ
ใช่ ผมได้ยินเสียง หาเหี้ยอะไรไม่รู้มัน ร้อนหูมากๆแล้วก็ได้เลยว่า ไม่มีอะไรดี ยิ่งอยู่ยิ่งจะประสาทร้อน ป่านี้มันทำอะไรกับผมบ้างไม่รู้โดเหี้ยอะไรบินขึ้นไปวะนะ ผมคงต้องกินสักหน่อย ประทังชีวิต เอาปืนไรเฟิลผมว่าจะไว้นี่ไม่อยากเอาไป มันเกะกะ ผมใช้แค่ปืนพกก็น่าจะเหลือแหล่ให้เจใช้ไรเฟิลไป
กระสุนเหลือไม่กี่นัดหรอก
อ่ะผมคงต้องเปลี่ยนใจไปใช้ไรเฟิลแทน What? วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ผมก็ได้แต่หาอาหาร ฆ่ากบฆ่าสัตว์ต่ออะไรต่ออะไรต่ออะไรไป ในระหว่างทาง
แล้วกูกูไม่เข้าใจว่ากระต่ายไม่สูญพันธุ์ไงวะ
เกมศูนย์พันที่อะไรอะมันมีนี่อยู่ข้างๆอะ เออถ้าไม่อยากหานี่อะเจ ถ้าไม่อยากหาอะไรนะไม่อยากออกไปหาอาหารอะ ทำที่นี่ไว้ก็ได้ ไอ้กรงดักกระต่ายอะ ตอนนี้ผมว่าผมจะตามหลังไอ้เจไปเพราะเจมันรู้จุดที่เราต้องหาเสื้อกันหนาวได้ และแน่นอน เจมันทำอะไรอยู่นะ เจทำอะไร ไอ้เจเสียชีวิตไอ้เจ
อะ
ยิงแม่งเลยสัตว์ปิดชีวิต
ไอ้เหี้ยโดนโดนสโลว์
แล้วกูจะหายังไงให้มึงยังไงเนี่ยไอ้สัตว์เข้าไงวะเนี่ย
ขนาด
โหเฮ้ยแม่งรถอย่างเร็วเลย เออเดี๋ยวนะโอเค
โอเค
หยิบมาใส่ ร้อย กูต้องหาผ้าพันแผลให้มึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องละ
ทำไม
วิชามาร ทำไมแต่มันวิ่งไวมากเลยนะ
เฮีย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 อ้า อ้าไม่ใช่ทันหมดไม่ใช่ทันหมดโอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
โหส่งนานมากเลยคนจะไอ้นี่
เฮียแล้วหมา อ๋อฟ้ามันอะ
ใช่
เรียบร้อยไม่ดรอปหนังด้วยเวน ผม
กวางกำลังหิว
กินหมาไหม
สัตว์เต็มป่ามันจะจะแดกแต่กูนี่นะ
กินหมาไหม ถ้ามึงจะหิวขนาดนั้นไอ้เหี้ย
กูมีศัตรูนะเต็มบะเต็มตู้
กูมีสตูนะเอาไหม
เต็มตู้เย็นเลย
เออ เผื่ออยากกินเอาไหม กูจะบอกเขาใหม่ หายไอสัตว์พายุ พายุหิมะมาอีกแล้ว แต่ตอนนี้พายุหิมะไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมแล้ววันที่ยี่สิบหก เราบอกจะไปหาเด็กแต่ตอนนี้เรายังไม่ไปไหนสักที
โดนพายุหิมะเล่น
เรากำลังติดอยู่ที่นี่ แล้วก็กำลังจะหนาวตาย แต่พอผมว่าผมใหม่ผมจะไปหาของมาทำ อุ้ยโทษที ผมสามารถอยู่ได้อีกนานและอีกยาวแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น ตอนนี้เราแค่ต้องปลูกต้นมกต้นไม้ทำต้นมกต้นไม้ไว้ ผมจะคอย ใส่ฟืน ไม่ให้ไฟมันลดไปมากกว่านี้ แล้วถ้าลดมากกว่านี้อาจจะเป็นอันตรายสำหรับตัวเราและผมได้ เด็กๆจะต้องปลอดภัย อัปเดตของวันที่ยี่สิบหกนี้ไม่มีอะไรแล้ว หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปยาวๆเจกลับมาเลยเฮีย
ก็หวังว่าจะเป็น กำลังจะถึงกำลังจะถึง แล้วบอกมึงกันคนเดียวก็ได้มั้ง
คนเดียวก็เฮียอะไรสัตว์
แล้วกัน
ฮะ
เดี๋ยว นี่ไง
อะไรอะ ไปใช้แบบใหญ่ ไปใช้ ค่ำคืนนี้แม่งมากันอีกแล้วไอ้พวกเวรนี่มากันไม่จบไม่สิ้นจะเอากับกูให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเวร เรามีไฟฉายขนาดใหญ่อยู่ จึงแน่นอนครับแบตเต็ม มาแล้วผมจะคอยยิงเอาเฮีย โอ้ยเฮีย ผมจะคอยยิงหน้าไม้ ส่วนไอ้เจนั้น ให้มันเก็บพวกโอ้หอกโอ้เฮีย ไอ้กวางเวนี่ก็รอจะแดกกูอย่างเดียวเลยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยเชี่ย
เอาเจ โอ้ย อ้า และเรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปนั้น คุณต้องมาติดตามชมในอีก part ต่อๆไป ขอบคุณครับ